พระคาถาเสือเข้านอน พระคาถาเสือเข้านอนบทนี้ท่านให้สวดภาวนาก่อนที่เราจะเข้านอน ท่านให้สวดภาวนาเป็นประจำ จะทำให้มีอานุภาพป้องกันอันตรายต่างๆ ได้ดีนักแล ตั้งนะโมสามจบแล้วภาวนาพระคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Te pati pa kha ghaihaṃ svāhā. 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 Te pati pa kha ghaihaṃ svāhā.